แอลกอฮอล์ก็เสี่ยงไว้ในรถป่วยต้องเขาจะวิจารณ์เขาได้บ่ต้องบ่ต้อง
ที่วิจารณ์เขาจะวิจารณ์ เขาจะว่าเฮา เอาเถอะยกเว้นแอลกอฮอล์ไปหมดเลยเตรียมไป
โอเคเนาะนกยกกาแฟน้ำเปล่าเอ็มร้อย
อืม แค่กระป๋อง
กาแฟกระป๋องแหมกาแฟป๋องกาแฟเย็น
พวกเครื่องดื่มเย็นๆขวดน้อย
พวกเครื่องดื่มเย็นๆนี่ยังพวกนี้ได้
ที่อวางแผนไว้เมื่อไหร่ว่าออกจากบ้านจากโมง ที่ว่าออกจากบ้านจากโมง
ออกจากบ้านเที่ยง
ทำพิธีนี่อย่างว่าโอเค
ไปวัดเลย
ออกจากเที่ยงนี้มีไผไปน้ำออนี่มีหมู่ซุ่มไหนกลุ่ม
โอ้ทุก
ออกไปหาเพิ่นอยู่วัดที่เราไปร่วมกันอยู่วัดกับเจ๊คือไปเจอกันที่วัดเลยใช่ไหมคือนัดเพื่อนทุกคนไปเจอกันที่วัดเลยในวันนั้น
ใช่ นี่ก็จะออกไปที่วัด เจอกันที่วัดเลย เจ้าหน้าที่ตำรวจหรือว่าแบงค์เบิงหรือว่า
เออพรรคพวกเพื่อนฝูงนั่นแหละ
พรรคพวกเพื่อนฝูงทุกคนให้ไปเจอกันที่วัดเลย
เออเพื่อนอเพื่อนกลุ่มเพื่อนอ กลุ่มเพื่อนเจอให้ไปเจอกันที่วัดเข้าไปในบ้านเขา
เนาะมันก็ว่างตามบ้างลงนะคะ
เดี๋ยวเอานอกรอบนอกรอบนอกรอบด้วยบ่ได้
อันนี้ใช่ผม
อ้าวสวัสดีจ้า
ตู้เติมเงินสวัสดีครับ ตลกกันอ่ะ
จ้า ไอ
เขาเล่นกันตลกชอบเล่นกันตลกกันสองสามีภรรยานะเขาอยู่กันสองคน
จ้าจ้าจ้า ร้านน้องจ้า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 เอาตัวที่หลุด
โอเคเอาหมดอะ
เลขท้ายสองตัว
เลขมันจะยั่วคนซื้อเยอะนะ
อันนี้เลขท้ายสองตัวนะ
สองตัว 40 ใบ
40 ใบพุ่นน่ะ
อันนี้ซื้อร้านเจ๊หมวย
เอามา
สองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม มาจากไหน
สวิต
สามีที่เสีย
สามี
สามีที่เสีย
สามีเก่า
แต่ว่า
ชีวิตนี้เราจะถูกกับเขาไหมนะ
เดี๋ยวนะพี่ผมถาม
ขบวนลงนอนกันทีเด้อ
ไอ้ประเพณีมันเฮาคือเผา25เฮาเก็บดูก26
เดี๋ยวปรึกษากันมันสักก่อนมันจะเอาแบบใดกับพี่น้อง
บ้านเขาเห็นหงายว่าเขาเลยเนาะ
จ้า
อาจจะเห็นมันแล้วเลยมองเห็นจังไดหรือว่าจะล่อมือไหม
คือสิพยายามเฮ็ดมันแล้วนั่นล่ะ
เนาะหงายว่าเขาจบทำบุญลงสีเนาะพี่เนาะเฮ็ดทีเดียวเลยเนาะ
จ้า เฮ็ดแต่เดียว
อืม
ก็สิเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ
พี่สวัสดี ได้ไหม พี่สวัสดีครับ พี่สวัสดี ได้ไหม โอ้ย บอกว่าได้เลยไห้อย่างเดียวเลยเอื่อยก็ได้
คุณเต้ยอดีตสามีเสียชีวิตไปความรู้สึกเรา คิดยังไงกับเรื่องนี้ครับ
ก็ รู้สึกเสียใจอยู่เหมือนกันเพราะว่าเราก็เคยอยู่ด้วยกันนะคะ มาตั้ง5 ปีแล้วแต่งงานจดทะเบียนกันตั้งแต่คบกันเลยนะ จดทะเบียนกันก่อนแล้วก็มาจัดงานแต่งทีหลังก็รู้สึกเสียใจเต้ยเขาก็เป็นคนดีค่ะก็ขออโหสิกรรม ที่เคย ตัวเองอาจจะเคยทำไม่ดีกับเขาก็ ขออโหสิกรรมซึ่งกันและกันแล้วก็ คือต่างคนก็ต่างอยู่แล้ว คือ แล้วก็จะขอไปวันเดียวนะคะคือวันเผาจะไม่ขออะไรมากก็จะบอกอยากไปเคาะโลงบอกเต้ยว่า เราต่างคนต่างอยู่แล้วคือเราไม่รู้จักกันแล้ว ก็ดวงวิญญาณของเขาก็จะได้มา มากมายกับเราเพราะว่าเราก็จะเริ่มต้นชีวิตใหม่จะดูแลลูกหลานให้ดีที่สุด แล้วก็ อะไรที่ทำไม่ดี หรือว่า เคยพูดไม่ดีกับเสี่ยเต้ยก็ขอให้เสี่ยเต้ยอโหสิกรรมให้ด้วย แล้วก็อะไรที่เสี่ยเต้ยเคยทำไม่ดีกับดิฉันดิฉันก็อโหสิกรรมเหมือนกันค่ะเพราะว่าอยากให้ดวงวิญญาณเขาไปสงบ
เห็นว่าเรากับ เสี่ยเต้ยเนี่ย มีบุตรบุญธรรมด้วยกันจริงหรือเปล่าครับ
จริงค่ะ เราจะไปวิ่งบุตร เรื่องบุตรบุญธรรมเนี่ยวิ่งประมาณปีกว่านะคะกว่าจะผ่านคือเอาลูกของลูกสาวค่ะน้อง ชื่อเดิมน้องนลินพรปัญญาใส เปลี่ยนมาเป็นเด็กหญิงจันจิราสุรันกุล ซึ่งเป็นลูกสาวคนเดียวของคุณสมพันธ์สุรันกุลค่ะอันนี้เรื่องจริงค่ะ
เป็นลูกบุญธรรมใช่ไหมครับ
ใช่ลูกบุญธรรม
แล้วน้องนิเวียเนี่ยทะเบียนบ้านอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่ตอนนี้นิเวียอยู่ที่ บ้านคำบอนค่ะเพราะเป็นลูกสาวที่สืบทอดโดยสันดานของเสี่ยเต้ยค่ะ
แล้วในส่วนที่ค่าเสี่ยเต้ยทำ มรดกหรือทำพินัยกรรมไว้ให้กับ น้องนิเวียเนี่ยแล้วเราจะรับไหมหรือยังไงครับ
ก็ต้องรับสิคะ
แล้วในส่วนของค่าว่าเขียนเสี่ยเต้ยเขียนพินัยกรรมยก ทรัพย์สมบัติบางส่วนให้กับญาติพี่น้องเขาเราเต็มใจไหมหรือยังไงครับ
ก็ตามพินัยกรรมอะค่ะมันก็ต้องตามใจคนที่เขาอยากมอบให้ญาติพี่น้องเขาคนไหนก็ ถ้าเขาระบุไว้ว่า ไอ้พินัยกรรมตัวเนี้ยตรงเนี้ยเขียนให้ลูกให้หลานเขาหรือว่าให้ญาติพี่น้องเขาก็ ญาติพี่น้องเขาก็ควรรับ
แล้วในส่วนของเราก็
เราก็รับในส่วนของเรา
ก็คงจะสบายใจขึ้นใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ว่าคือจะเป็นผู้หญิงที่แบบสบายๆแบบนี้ตลอดค่ะ คือจะไม่ยึดติดว่าอันนี้ลูกกูต้องได้อันนั้นลูกกูต้องได้กูจ่ายไปเยอะอย่างนี้ไม่ ให้ก็คือให้
อืม
เพราะว่าเราก็มีเยอะพอสมควรโอ้ยเก่าแล้วกัน
อืมโอเค
ถ้าว่าในพินัยกรรมไม่เขียนถึงให้ลูกบุญธรรมเราจะเสียใจไหม
No
เพราะว่า
ให้ เป็นผู้ให้ดีกว่าเป็นผู้รับ
อืม
เพราะเรามีอยู่แล้ว ของลูกเราเราทำไว้อยู่แล้วจะไปเสียใจทำไมอะไรที่มันเป็นของเรายังไงมันต้องเป็นของเราค่ะ แล้วก็อยากบอกทุกๆคนด้วยนะคะว่าการที่เราไปหวังอะไรมั่วซั่ว มันก็ไม่ดีค่ะถ้าเราหวังมากแล้วเราไม่ได้ เราจะเส้นเลือดในสมองแตกนะคะ อย่าทำเลยดีกว่าทำตัวสบายๆเหมือนวานาลีอะค่ะ มีทำบุญก็ทำบุญ มีกินก็กิน ทำตัวแบบสบายๆค่ะสมมุติว่าเสี่ยเต้ยระบุว่ายกสมบัติให้ญาติพี่น้องเขาหมดก็คุณก็ควรจะได้รับไปอันนี้มันขึ้นอยู่กับเสี่ยเต้ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับดิฉันค่ะ ดิฉันเป็นแค่ ตัวกลาง ระหว่างญาติพี่น้องเสี่ยเต้ย กับลูกสาวดิฉันซึ่งมีด้วยกันเป็นลูกบุญธรรมด้วยกันกับเสี่ยเต้ยค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก NEW18 กันนะคะ